สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องอาณาจักรสุโขทัยกันนะคะ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมามีครบเลยค่ะ ตั้งแต่ก่อตั้ง การปกครอง สังคม ศิลปะ แล้วก็ ความสัมพันธ์กับอาณาจักรอื่น ๆ ด้วย เหมือนเรากำลังจะลองย้อนเวลากลับไปดูสุโขทัยด้วยกันค่ะ เป้าหมายก็คือ อยากจะดึงเกร็ดที่น่าสนใจหรือภาพรวมสำคัญสำคัญจากข้อมูลพวกนี้มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ๆ สบายๆหน่อย เหมือนคุยกันสนุกๆค่ะ เริ่มตรงการตั้งอาณาจักรเลยนะคะ ประมาณพศ 1792 เนาะตอนพ่อขุนบางกลางหาว ส่งพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต ที่น่าสนใจคือการปกครองช่วงแรกที่เรียกว่าปิตุลาธิปไตย
อ๋อครับ พ่อปกครองลูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พ่อปกครองลูก ดูแบบใกล้ชิดมากๆ กษัตริย์เหมือนพ่อประชาชนเหมือนลูก มีคำว่าพ่อขุนนำหน้าเลย
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากนะ ความใกล้ชิดเนี่ย ในข้อมูลก็มีพูดถึงเรื่องการแขวนกระดิ่งไว้หน้าประตูวัง
อ๋อ ให้ไปสั่นร้องทุกข์ได้
ครับ ให้ราษฎรไปสั่นได้โดยตรงเลย คือมันก็เป็นภาพที่ชัดนะ ของการเข้าถึงกษัตริย์สมัยนั้น แต่ก็น่าคิดต่อว่าการเข้าถึงง่ายแบบนี้ มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ หรือเป็นแค่ภาพลักษณ์
อืม ก็น่าคิดนะคะ
แล้วก็เรื่องที่ทุกคนจำได้ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
ใช่ค่ะ อันนี้คลาสสิกเลย
ครับ ข้อมูลก็ยืนยันเรื่องความอุดมสมบูรณ์นะ แต่ ก็อาจจะต้องมองว่ามันเป็นแบบนั้นตลอดเลยหรือเฉพาะบางช่วงที่ดีมาก
นั่นสิคะ เพราะดูเหมือนว่ารูปแบบพ่อปกครองลูกนี่ก็ได้ไม่ได้อยู่ตลอดไปนะคะ พอมาถึงสมัย พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทย สถานการณ์ก็เปลี่ยนไป
ๆ ครับ อาณาจักรอาจจะเริ่มไม่มั่นคงเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ก็เลยมีการปรับไปใช้หลักธรรมราชาแทน อันนี้ดูเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่เลยนะคะ
ใหญ่มากครับ การเปลี่ยนไปใช้ธรรมราชา ที่เอาหลักทศพิธราชธรรมในพุทธศาสนามาใช้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนชื่อเรียกนะ คือมันเปลี่ยนวิธีคิดในการปกครองเลย แล้วก็ใช้แนวทางนี้ไปจนสิ้นสุดอำนาจสุโขทัยเลย
แล้วการปกครองแบบนี้ส่งผลต่อโครงสร้างสังคมยังไงบ้างคะ
ครับ ก็มีชนชั้นปกครองนะ กษัตริย์ เจ้านาย ขุนนาง พระสงฆ์ แล้วก็ประชาชนทั่วไป ก็คือไพร่ทาส แต่ที่น่าสนใจในข้อมูลกฎหมายคือ มีเรื่องกฎหมายมรดก
อ๋อ ที่ให้ทรัพย์สินตกทอดถึงลูกหลาน
ใช่ครับ ระบุไว้ชัดเจน แล้วก็เรื่องการพิจารณาคดีที่เน้นความยุติธรรมมาก ๆ แบบไม่เข้าข้างใครเลย มีข้อความว่า บอกเข้าผู้ลักมักผู้ซ่อน
โห ชัดเจนมากค่ะ ทีนี้พอพูดเรื่องความเป็นอยู่ก็ต้องนึกถึงเศรษฐกิจ ข้อมูลย้ำตลอดเลยว่า สุโขทัยนี่อุดมสมบูรณ์เรื่องเกษตรกรรม มีป่าหมากป่าพลูมะม่วงมะขามเยอะแยะไปหมด
ครับ พื้นฐานดีมาก
แต่ที่ดูเด่นมากๆเลยในข้อมูลคือ เครื่องสังคโลกนี่แหละค่ะ
โอ้ ใช่เลย อันนี้เป็นสินค้าส่งออกสำคัญเลยนะ
เห็นว่ามีการขุดเจอเตาทุเรียงเยอะมาก ทั้งที่สุโขทัยศรีสัชนาลัย แสดงว่าผลิตกันจริงจังมาก
ถูกต้องครับ ผลิตเยอะมาก แล้วเรื่องเครื่องสังคโลกเนี่ยก็เชื่อมไปถึงความสัมพันธ์กับต่างประเทศได้ดีเลย โดยเฉพาะกับจีน
อ๋อ ยุคกุบไลข่านใช่ไหมคะ
ครับ มีการส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรี ก็เลยได้เทคนิคทำเครื่องเคลือบดีๆ กลับมา แล้วก็ได้ความรู้เรื่องการเดินเรือมาช่วยเรื่องค้าขายด้วย
นอกจากจีนมีที่อื่นอีกไหมคะ
ก็มีนครศรีธรรมราชครับ ที่เรารับพุทธศาสนาลังกาวงศ์เข้ามา แล้วก็อาณาจักรมอญที่สุโขทัยไปสนับสนุนมกโทจนได้เป็นพระเจ้าฝารั่ว
โห ความสัมพันธ์หลากหลายเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาถึงมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญมาก ๆ ที่ยังอยู่กับเราเลย ก็คือลายสื่อไทย
ครับ อักษรไทยยุคแรกเลย
ข้อมูลบอกว่า พ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ขึ้น ดัดแปลงจากอักษรขอม มีหลักฐานในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งชัดเจนเลย แล้วก็เรื่องศิลปะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่โดดเด่นมาก
ใช่ครับ ศิลปะสุโขทัยนี่เป็นที่ยอมรับว่างดงามจริง
โดยเฉพาะพระพุทธรูปนะคะ อย่างพระพุทธชินราช หรือพระอัจนะที่วัดศรีชุม สวยงามมากจริง ๆ ดูเหมือนยุคพระยาลิไทยนี่ศิลปะจะรุ่งเรืองสุดๆเลย
ถูกต้องครับ ยุคนั้นเฟื่องฟูมาก ทั้งพระพุทธรูปที่ดูสงบ มีเมตตา แล้วก็สถาปัตยกรรมด้วยนะ ที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ คือเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน
ทรงดอกบัวตูมใช่ไหมคะ
ครับ อันนั้นคือแบบสุโขทัยแท้ ๆ เลย แต่ก็มีแบบอื่นที่ได้รับอิทธิพลมาด้วยนะ อย่างทรงลังกาที่วัดช้างล้อมศรีสัชนาลัย หรือทรงเรือนธาตุที่วัดเจดีย์เจ็ดแถว
แสดงว่ามีการผสมผสานวัฒนธรรมด้วย น่าสนใจค่ะ
ครับผม
แต่เรื่องราวความรุ่งเรืองมันก็มีช่วงเปลี่ยนแปลงเนาะ ข้อมูลที่เราดูกันมาก็ชี้ไปทางเดียวกันว่า พออาณาจักรอยุธยาทางใต้เริ่มแข็งแกร่งขึ้น บทบาทของสุโขทัยก็ค่อยๆ ลดลง
ใช่ครับ อำนาจเริ่มคลายลง
จนประมาณพศ 1921 ก็ตกเป็นเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาไปในที่สุด
ครับ ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยา
ถึงข้อมูลตรงนี้จะสั้นๆ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากเลยนะคะ
สรุปวันนี้ที่เราคุยกันนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดเราก็ได้เห็นภาพสุโขทัยในหลาย ๆ มุมเลย ตั้งแต่การปกครองแบบพ่อปกครองลูกช่วงแรก ๆ ที่ดูอบอุ่น การเปลี่ยนเป็นธรรมราชา
ความรุ่งเรืองทางศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์มาก
ใช่ครับ ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านต่างๆ แล้วก็ จุดเปลี่ยนในช่วงท้ายๆครับ คือถึงแม้ว่าสุโขทัยอาจจะไม่ได้เป็นศูนย์กลางอำนาจที่ยาวนานมากๆนะครับ แต่สิ่งที่เราสำรวจกันวันนี้มันก็ชวนให้คิดต่อนะว่า มรดกต่างๆ ของสุโขทัยเนี่ยทั้งที่จับต้องได้อย่างศิลปะ สถาปัตยกรรม หรือที่จับต้องไม่ได้อย่างความเชื่อแนวคิดบางอย่าง
ค่ะ มันส่งผลต่อปัจจุบันยังไงบ้าง
ใช่ครับ มันถูกส่งต่อปรับเปลี่ยน หรือยังคงฝังรากอยู่ในสังคมไทยเราทุกวันนี้ในรูปแบบไหนบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราไปลองค้นหาคำตอบกันต่อนะครับ